กูใช่ไหม
ใช่แล้ว
ยอมไม่ได้
จริง
ไม่เป็นไร
เดี๋ยว
ทำอะไรอ่ะ
ทำไม
แล้วแล้วอันเนี้ยรอยมือ ตบเมียกูใช่ไหม
อันเนี้ยเขาตอบแต่พี่ไปจูบเขาทำไมเนี่ย
เป็นเป็นสันดานมัน
อะไรเนี่ย
เป็นสันดาน
เอาเรื่องไหนก่อนดี
ผมไม่ได้ตั้งใจ
อืม
มึงกูเห็นดีกันแน่ ไอ้โพทอง
มึงใช่ไหมวะที่ชื่อโพแก้ว
ถูกต้อง
มึงกับกูเห็นดีกัน
เฮ้ยมึงไม่คิดจะห้ามพวกมึงเหรอ
ไปฮะ
เราจะรู้หรือไม่ว่าทั้งสองคือพี่น้องกันสาย
เดี๋ยวมีปัญหากันแล้ว
เดี๋ยวพี่จัดการเอง
เลือดของคุณด่านวีระเดช
อีหนู
เมียมึงสวยสดใส จริงนะไอ้โพแก้ว กูเห็นเมียมึงแล้ว ช่างพองแผ้ว ผิวพรรณ
มึงตบหน้าเมียกูทำไม เขาทำอะไรให้มึง
กูไม่ตบเว้ยกูจูบเว้ย
มึงร้องผิดไอ้แจ๊ค เอามาพูดดิ
มันตบด้วย
เออตบด้วยกูตบด้วยสองอย่างเลย
เอายังไง มึงจะไปต้องการเลยตัวไปเลย
มึงจูบมึงตบหน้า เมียกูทำไม
เออมันต้องครบ
เหี้ยเอาของ
เขาทำอะไรให้มึง
กลัวไม่ครบ
มึงถึงมาคิดทะลึ่งทำไมมึงทำอย่างนั้น
ดูสิว่าโพสองต้น ว่าใครจะโค่นก่อนกัน
มา
เดี๋ยวมาเพื่อน
ระหว่างโพแก้วกับโพธิ์ทอง
วันนี้มึงกับกูตายกันไปข้าง
ต้องประทะดาบกันสองพี่น้อง อะไรจะเกิดขึ้นกับท่านผู้ชม
เฮ้ยหยุด
เฮ้ย คนชั้นปัญญาชนเว้ย คนชั้นปัญญาชนอย่าใช้กำลังเว้ย
เฮ้ยแก้วมึงใจเย็น เหรอมึงฟังกูให้ดีนะ
แก้ว
อย่าไปใช้กำลังกับมัน
เออ
ถ้าหากว่าเราเนี่ยไปใช้กำลังกับมัน มันก็จะรู้เฮ้ยเฮียอะไรไง
จริง
ดูจากหุ่นแล้วอะไรแล้ว มันสู้มึงไม่ได้
สู้กูไม่ได้หรอก
แก้วมึงเชื่อกู
เออมึงอะไอ้ไอ้เหยิน
แต่
กูอะเก่งกับมันเยอะมึงเชื่อกูเถอะ
ไม่ผิดตัวแน่ ๆ เพราะไอ้นี่ใส่ขนตา ใช่ นี่กูจำมึงได้
ไอ้เพื่อน
จำจำได้ไง
นี่มึงจับกูได้เลย
จำได้
เฮ้ย ใครวะ
เว้ย
เพราะไอ้นี่ไม่ใส่ขนตา
เฮ้ย
อ้าว โทษที วันนี้กูชินกับมึงไปแล้วเยี่ยมงอยู่นี่อ่ะ
ทำไมพ่อถึงจำผมไม่ได้ครับ
พ่อต้องขอโทษลูกด้วยจริง
กูได้เพื่อนกูรักมึง
เสียงเขาเป็นเฮียอะไรอ่ะ เขาไม่แดกอะไรอ่ะ
อ้าวทำไม เฮ้ย
เอาไงอ่ะ
ของมึงเก่งจริงอ่ะ
ทำไม
ไม่ต้องใช้มีดใช้ไม้หรอกเว้ย
ทำไมวะ
มึงต่อยกันเลยไหม
มึงท้าใครอ่ะ
ต้องมาท้าด้วยมึงอ่ะ
นี่ สิทธิ์หลับสนิทสิทธิ์หามลงนะ
โอ้โห
ฉายาเขา
ไอ้เหี้ยชื่อก็ไม่น่ามาต่อยแล้ว
ต่อยร้อยห้าสิบไฟต์
เฮ้ย
แพ้ไฟต์เดียว
นอกนั้น
น็อก
อ้าว ไอ้เหี้ยไม่ได้ชนะเหรอ
น็อก
ไอ้บ้า ต่อยกันเปล่าเฮ้ยใจเย็นใจเย็น มึงต่อยกันเลยดีกว่า
สักฝุ่น สักฝุ่น
ต่อยกันเลย
ซับฝุ่น
ไม่ต้องกลัว
ซับฝุ่นคืออะไรครับ
ของมึงกล้าเปล่า
กล้า
ของกูนี่นักมวยเก่ามึงกลัวอยู่แล้วไอ้ไอ้หนู
กล้าป่ะเรากล้าไหม
นี่เป็นแชมป์อยู่ที่ศึกวันทรงดวงดวงเพลงอะไร
ศึกวันทรงชัย
เออสอนตกใจ
นะแล้วมึงไปท้ามันทำไมอ่ะ
เอา
ต่อยเลย
ไหวไหมอ่ะ
โน
เดี๋ยวกู
ครับ
โน
เออ
เปลี่ยนชุด
นู่นเขาเตรียมชุดมาด้วยนู่น
ไนโน่จะไปยอมเขา
เปลี่ยนชุด
เปลี่ยนชุดที่สามไอโน่
เอาเอาไปอันนี้เป็นเป็นเขาเรียกว่าหมอหมอเป่า หมอเป่า
หมอเป่าไอ้เหี้ยหมอเป่าเรียกเหมือนหมอเป่า
ใช่ไหมเขาเรียกหมอเป่า
เรียกหมอเป่า
เขาเรียกพี่เลี้ยง
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยง
หมอหมอหมอ มึงจะหมายถึงหมอปีใช่ไหม
หมอปี
หมอเป่า
พี่เลี้ยง
ปีให้ทางนู้น
เออเอาเนี่ยมึงเตรียมเตรียมเปลี่ยนชุดเลยวันนี้ครับ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแม่งฟิตโอ้โห
อุ้ย
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหของมึงได้เปล่า
อย่าไปยอมเขา
ของมึงได้หรือเปล่า
ถ้า ถ้าดีทีเด็ด
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยทีมมึง
เฮ้ยอย่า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 
โอ้ย
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าเฮ้ยอย่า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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมึงเปลี่ยนชุดเลย
คุณดูคุณดูของคุณด้วย
พี่
เฮ้ย
นะครับ
น้อง
พ่อมึงตายเหรอ
เฮ้ย
สู้เขาได้ไหมเนี่ย
เฮ้ย อย่าไปพูดพ่อเดียวกัน
อ๋อขอโทษ กูไม่ชินมึง
สู้เขาได้ไหม
เฮ้ย โอ้โห
เอาดิ
แม่งสุดยอด
ถอดถอดเสื้อถอดเสื้อเพื่อน
อย่านัดปื้ดเดียวทำไปขนาดนี้เชียว เฮ้ย โอ้โห
นู่น
โอ้โห โชว์ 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 โอ้โห ไม่ธรรมดา โอ้โห ดูดูนี่เป็นไง วิทย์ขึ้นหลัง ขึ้นหลัง ขึ้นหลังดู ไอ้หนู นั่งเลยลูกนั่งเลย วิทย์โอ้โห นี่ ดีจังเลย โอ้โห
ไหวไหม
เก่งจริง ๆ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยไปไอ้โน่ไป
เฮ้ย อะไร
มึงเป็นเกลื้อนนะโน่
เฮ้ย
ใช่
เหี้ยไว้ถอดเสื้อนักมวย
ถอดเสื้อ
ไม่ได้รออย่างเดียว มึงสกปรกด้วยนะ
อุ้ยนี่ดาราช่องเจ็ดนะเนี่ย
รักษาอยู่
อ่ะเร็ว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 
เดี๋ยวไอ้เมิร์กไอ้เหี้ยไปเอาเป็นเพื่อนเดี๋ยว
เดี๋ยว
เฮ้ย
เก็บถอนสัญญา
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยรู้ดิ
พี่ พี่เร็วเร็วเดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยว
นี่ มา
เออ
กางเกงเฮ้ยกางเกง
เออ
เร็ว
อะไรวะ
เอาไหวนะ
เออ
เอาวะเฮ้ยไม่ขึ้น ไม่ขึ้น
ไม่น่าโชว์เลยไอ้เด็กเฮียอายเขาด้วยหาย
ปล่อยพี่เร็วเร็ว
แม่งไม่ออกกำลังกายแล้วตื่นมาเยี่ยวแล้วแม่งก็นอนต่อ
ก่อนจะเปิดงาน
ทำไมฮะ
เชิญลำตัดไม่ประยุนมา
อ้าว
ฮะ
ให้เขาแต่งตัว
อ้าว
ระหว่างก่อนที่จะเข้าพิธีเปิดงานกับเรียนเชิญคุณแม่ขวัญจิตศรีประจันทร์สักหนึ่งบทก่อนครับ
เออ
ร้องเกี่ยวกับนักมวยตรงนี้ที่มานะแม่นะโชว์โชว์เสียงหน่อย
เออ
ถ้าเป็นเพลงอีเซลพวกนี้จะสะดวกกว่าไหม
ได้
นะเพลงอีเซลก่อนนะอีเซลไปอ่าโอเค
ได้ เอย
แต่ถ้าฉ่อยคนจะจำง่ายกว่าไหมถ้าฉ่อยปุ๊บเนี่ยคนจะรู้ว่าอ้าวเฮ้ยนี่ฉ่อยนี่หว่าโยกพวงนงก็ร้องอยู่แม่ขวัญจิตเขาอยู่ในนั้นด้วยคนสุพรรณให้ก็รู้ไป
ค่ะ มันจะ อ่ามันจะช้าใช่ ถูกต้องค่ะ ค่ะ เอ
ดีไป ถ้าเป็นเราตัดจะดีกว่า
ย ต่อยเลยต่อยเลยต่อยเลย
ไปแล้วแม่
ฮะ
แม่อยู่สิ
หนูแพร่มหนึ่งเลยอะลูก
เฮ้ย ฝ่ายไหนก็ฝ่ายไหนอะฝ่ายน้ำเงินกับฝ่ายแดง
น้ำเงินนุ่นแดงนุ่นแดง
ไอ้โน่มึงใส่กางเกงผิดมึงต้องใส่สีแดงไอ้โน่
ไอ้เหี้ยใส่ไฟเหลืองซะแล้ว
เอาเปลี่ยนเสื้อเร็ว
ไอ้โน่ โน่กูเตรียมให้มึง
เฮ้ย
เออ
เกงมวยสีแดงใส่
เขาต้องเขาต้องมุมแดงกับมุมน้ำเงิน
เฮ้ยเดี๋ยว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 ไอ้เด็กเหี้ยเออเดี๋ยวก่อนนะครับ คุณ
ไอ้ไอ้โน่โน่ใส่
คุณผิดกฎนะครับ
อะไรครับ
กระจับนักมวยต้องเอาไว้ข้างในฮะ
ผมสิทธิ์ขุนช้างครับ โน่โน่ลองใส่ครับ
สิทธิ์คุณช้าง
ผมไม่ได้ทะลึ่งผมไม่ได้จังไรครับ สิทธิ์ขุนช้าง
ชาติหน้าชาติหน้าฉันใดขอให้ได้แบบนี้
ไอ้ยิบหายเอา
นายเอ้ย ถ้ากูเท่านี้นะเฮียยืนเยี่ยวแม่งโคตรเท่เลยสัสช้างไง นี่ตา จมูก หาง
เออใช่มันเป็นช้าง แต่ว่าไม่ได้ครับ เดี๋ยวไปชกเตะกันนะเดี๋ยวงวงช้างที่ไปโดนเขาผิดกฎกติกาถอนเลยครับถอนเลยครับถอนเลยครับ
ครับครับครับ
ถอนเลยครับ คุณแม่ขวัญจิตครับ
ฮะ
หนึ่งบทกลอนก่อนที่จะเริ่มชกมวยครับ
เออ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 
ชมการต่อยมวยครับ
อ้าวต่อยเลยลูกเต็มที่
กราบขอบคุณคุณแม่ขวัญจิตศรีวจันทร์ก่อนอื่นที่เราจะเริ่มชกครับ ต้องทำการไหว้ครูก่อน เชิญพี่เลี้ยงทั้งสองฝ้าครับ ใส่มงคลเป็นพิธีกราบเรียนเชิญครับ ก่อนที่เราขอไหว้ครูก่อนสิไม่ได้ยินประกาศเหรอไหว้ครูก่อนแล้วค่อยมายก เข้าไปก่อนเข้าไปก่อน
เฮ้ย เฮ้ย
อ่า
เวเวทีมวยอะเวทีมวยยังไม่ขึ้นเลย
อะไรฮะ
เวทีมวยอะ
อ๋อขอรูปเวทีมวยด้วยครับ
เออ ต่อยมวยกันนะเวทีมวยขึ้นด้วยดิ
อ่า นี่ครับ ขอรูปเวทีมวย ผมว่าผู้เล่นฝ่ายแดงไอ้ยผู้เล่นฝ่ายน้ำเงิน
เดี๋ยว นายครับขอโทษครับ
ครับผม
ผู้เล่นฝ่ายน้ำเงินหน้าล้อหล่อทำไมฝ่ายแดงหน้าเฮี้ยจังอะนี่ใครอะ
ไอ้ชิบหาย ใครทำรูปเนี่ย
ไอ้โน่ใคร
มึงเอาตอนกูป่วยมาเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
ตอนตอนกูเป็นตับ
ไอ้โพ
ไวรัสตับ
ไอ้โพแก้ว มึงชนะแน่ เพราะว่าเรารู้แล้วว่า ฝ่ายแดงเป็นดีซ่านตาเหลืองเลย
มันไม่มันไม่กลับบ้านหลายวัน
โน่
กูทำงานคนเดียว
โอ้
กูแล้วลูกกูรอๆเลย
เออ
โน่ไม่ ไม่ หน้ากูก็เฮี้ยพอแล้ว เดี๋ยวมารวมกับมึงเข้าเฮี้ยหนักเลย
อันนี้ตอนเป็นป่วยตับตับ
อ๋อป่วย
อ๋อต้องเป็นป่วย
ไอ้ตอนเป็นป่วย
ต้องเป็นป่วย
ตอนเป็นป่วย
เฮ้ย ของคุณมีมงคลเปล่า
เอ๊ะ
อะคุณใส่เลยครับแล้วเดี๋ยวเริ่มไหว้ครูเลยครับ ใส่นวมด้วยนะครับ ใส่นวมด้วย
พี่มีคาถาไหม
โอมสิทธิฟ้าพื้นเจริญสี ให้ลูกมีคุณ
ไอ้เด็กเฮียเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยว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 
อะ
วันนี้ครับ
อะไรเป็นไรเขาเป็นไร
อะไรครับ
มึงใส่ผิด ไอ้เวนเดี๋ยวก็ไปทิ่มตาคนฝั่งนู้น เออ ใส่ดิ ใส่นวมเลยครับ
ครับ
ใส่นวมให้เรียบร้อยครับ
เปรียบ เปรียบหมวยยัง
ใส่นวมให้เรียบร้อยนะครับ
เปรียบยัง เปรียบหมวยยัง
เปลี่ยนนะครับ แต่ว่าเราต้องเช็คร่างกายหลังจากไหว้ครูก่อนครับผม
โอเคโอเค
ถอดเสื้อก่อน
ครับผม ใส่นวมให้เรียบร้อยครับ ใส่นวมให้เรียบร้อย ไม่ใช่ตรงนั้นเนี่ยมันอยู่ข้างบนดินวมอะ
นี่ไปขัดกู
ใส่เร็วๆครับใส่เร็วๆอย่าช้าๆครับ
เฮ้ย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 
อะไรครับ
กี่โกงเนี่ย
มึงขี้โกงเฮ้ย
เอ้า
ใจเย็นครับใจเย็น
ไปไหนอะ
ไหนแล้วเฮ้ยเดี๋ยว
ใจเย็นครับใจเย็นงอนแล้วครับงอน
ขี้น้อยใจจัง
เดี๋ยวดิ เฮ้ยฮะ
น้ำมวยงอนครับ
เร็ว
ถ้าเกิดคุณทำอีกทีหนึ่งผมจะปรับแพ้ฟาวล์นะครับ
ดูด้วยครับกรรมการดูด้วยครับ
คุณพ่อต้องเข้าข้างผมนะครับคุณพ่อครับ
เป็นกลางนะครับเป็นกลางนะครับ
ไม่น่าเผลอตัวไปล่อแม่มึงเลยไอ้เฮีย
เป็นกลางนะครับ กรรมการเป็นกลางนะครับ
เรื่องเยอะกับกูเหลือเกินเป็นกลางครับ
ๆสู้ๆเขานะพี่
ผมเป็นกลาง
เป็นกลางนะครับ
ผมจะไม่เข้าข้างใดข้างหนึ่งครับ
ครับ
ตอนนี้พร้อมแล้วหรือยังครับ
สู้ๆเขานะ
ถ้าพร้อมแล้ว ขอเชิญนักมวยทั้งสองฝ่าย เอาไม่ไหว้ครูเหรอครับ
ไว้ครูไว้ไว้ครูครับ
ไหว้ครูครับไหว้ครู ไหว้ครูไหมครับ
ไว้ครูครับไว้ครูครับ
เอาไหว้ครับไหว้เลย ใส่มงคลนะครับ นักมวยทั้งสองฝ่ายขึ้นกลางเวที
ครูครับ ไหว้ครูไหว้ครู
และนี่เป็นนัดกระชับมิตรครับ ต่อยไม่มีสปอนเซอร์
สุดยอด
ชมการไหว้ครูระหว่างฝ่ายแดง โพทอง ฝ่ายน้ำเงินโพแก้วครับ
น่ารักมาก
น้ำหนักช่างเมื่อเช้า
เท่าไหร่
สี่ขีดกับอีกสองโล
พระยาแล้ว
ไปเรียนจากที่ไหนเนี่ย
ชมการไหว้ครู
กูว่ากูกลับไปเล่นพรพันธ์ดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่นี่ก่อน
กูไม่ชินกับพวกมึง
เอออยู่ก่อน อยู่เป็นเพื่อนกูมึงจะได้รู้ว่าชีวิตกูเนี่ยอยู่ไงพวกนี้ ดูครับ การไหว้ครูของฝ่ายแดง เป็นท่าแปลกครับ น่าจะเป็นครูทางฝั่งพม่า ครับเป็นการไหว้ครูชมการไหว้ครูครับไม่ธรรมดาครับ เขาเคยผ่านการชกเอ้ยมีการครับ มีโอ้โหใช้ทำแบบพลังเพลงสอนเดี๋ยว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 
อ้าว เฮ้ย มึงหักของมึงทำไม
ไอ้เหี้ยมึงยิงเขานู่นไอ้ที่หายดึงมาหักทิ้ง
ครูใครครูมัน
โอ้ครูใครครูมันครับ อันนี้ก็เป็นครูถ้วยครับผมอุ้ยเงียบกริบเลยไปเลยครับผมครูถ้วยเงียบกริบเลยจะหายแวบเลยครับผม
ฮะ อย่ามาไวที่ไม่ทัน
ไปเลยครับ ไม่มีใครขัดเลยครับผม
ไม่
กูก็ไม่ทันได้ฟัง
มา
ไม่เป็นไรครับ อะไรดูครับ
นี่ พลังแผงสอน
เฮ้ยเฮ้ยอ้าวอีเหี้ยโดนแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
เขายิงคนนู้นเขายิงนักมวย
ไอ้เหี้ยเล็งแม่นๆที่
มันน่ะเล็งแม่นอีเวนมือสึกไปรับเองมันอุตส่าห์ยืนเฉยๆแล้ว
กูนึกว่าเป็นทศกัณฐ์
มึงมายืนใกล้ๆเดี๋ยวมึงหงายท้องนะดูครับดอกแรกไม่โดน
เอ เต
ดอกที่สองเป็นไงครับ
เต
ไอ้นักมวยคุณนี่ไม่ธรรมดานะ
ทำไมครับ
นี่เขาย่างสามขุมไม่ไม่เหมือนที่อื่นที่ผมเคยเจอมา
อ่าฮะ เฮ้ย
ใจเย็นห้ามกันห้ามกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ยปูปูเดี๋ยวพี่ช่วย
นี่
เดี๋ยวพี่ช่วยปูเองปู
เฮ้ยไอ้เบิ้ลไอ้เบิ้ลไอ้เหี้ยนั่นไม่ได้กับนางโกง
อะไรกูไม่ถือ
ไม่ใช่แป้งนั่นน่ะ
กูไม่ถือ กูไม่ถือ
ไม่ถือเลยโอ้โหไอ้ห่าจะให้ดูดปีโป้ซะแล้ว
ทำไมรีบตายมึงมีงานเทศเช้าไง
อีหนูหลบตรงนี้ลูกเดี๋ยวโดนลูกศรเขา
เออโดนโอ้กูไม่คิดว่ามึงจะเล่นเลยนะเนี่ย โอเคนะ
โอเคครับโอเคครับครับผม
นั่นนั่น โอเคครับ โอเคนะฮะว่าไอ้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้
เรียบร้อย
ไอ้หนูอย่าให้เสียชื่อเขาลูก
ตัวเขานะ
อย่าให้เสียชื่อพ่อ
ผัวฉันผัวฉันผัวฉัน
แน็กครับ แน็กไก่ ไก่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 
ไก่อะไรวะ
ไก่โคยโกยไข่หน่อย
นุ่งทำไมท่านสูงเยอะแล้ว
เอาแล้วดึงมันก็หลังเลย
เอาเขาชอบเขาชอบ
โอ้โหไอ้เหี้ยหัวหน้าคณะ
เดี๋ยว
บ็อกเซอร์เก่าพอๆกับผมเวทีเลย เดินมาไหมเนี่ย
ยังไม่ได้ประกาศ
อืม
เออเออเอาตามั่งเอาตามั่ง
เดี๋ยวต่อไปนี้ ใครออกผิดจะไม่รู้คิวนะ
ได้ไล่ออกแม่ไล่ไม่ออกแม่งเลย
ไล่ไม่ออกให้หมด
อืม
หักตังค์คนละพันห้า
ไล่หนูยังไม่ต้องหักตังค์ไล่ออกไปเลย
ไล่ออกไปเลย
แล้วเอากูมาแทน
มึงออกคนแรกเลยไอ้เฮียไอ้แพร่มไปหมดเลยก็ไม่รู้ คุณพร้อมยังครับ คุณดูไปผม
ครับผม
ดู
แกสู้เขานะ
ดูการไหว้ครูไม่ธรรมดา
สู้พี่
ดูครับ ดูไว้ให้ดี
กูพูดคำเดียวนะ
ว่าไงฮะ
ลิเกคณะมึงไม่น่ามีงาน แต่ละคนพอกันเลยอะ
นี่หัวหน้าคณะดูการซอยครับแน่แลบลิ้นหลอกแอนี่ดูครับ
มันกวนส้นตีนติดใครวะ
ทด เป็นการทดสอบจิตใจนักมวย
อ๋อ
ดูครับนี่ดูเขาไหว้ม้วนนี่เป็นการม้วนตัวครับม้วนตัวครับ
โอ้
ครับดูครับนี่ครับเลื้อยครับเลื้อยเลื้อยนี่ครับเลื้อยเลื้อยงับแหว่เป็นการแลบลิ้นหลอกครับเลื้อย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 
ลิ้นดีจังวะนักมวยมึง
อ้าวไม่ต้องห่วงครับ นักมวยผมนี่ไอ้เรื่องใช้ลิ้นนี่ถนัดนักเลย
โอ้โหนี่นี่อันนี้ก็พาอะไรขี้เมานะ
โอ้โหตัวอ่อนตัวอ่อน
เป็นทางสำเหมาครับสำเหมา
อ๋อ
หมัดเมาหมัดเมา
มันเมาแน่ แม่แม่
นี่เสมอไอ้เหี้ยนี่ยันยันนัดกูเนี่ย
คุณไปให้นักมวยผมเป่าได้ไงฮะ
รักของกูนัด
แม่
นี่ไงตีนฝาดด้วย อ้าว
แพ้
แพ้เฮียไม่ได้ชกเลย
ยัง
มึงก็พูดไปเรื่อย เฮ้ยไอ้หนูลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นก่อน
ลีลาเขา
ลุกขึ้นก่อนไอ้หนูลุกขึ้นก่อนอ๋อยังไม่จบก็ยังไม่จบเฮ้ยชักไอ้เฮียตายเว้ย
มันคิดว่าอยู่บ้านมันกันมั้งเนี่ยเนาะไอ้ทิพหายเล่นเป็นลานบ้านเลย แล้วกูต้องมานั่งดูเฮียอะไรเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะฮะ คุณลำต่างคนต่างลำจริงนะมวยมันต้องลำคู่กันนะ คุณจะมาลำแยกอย่างนี้ไม่ได้นะครับ
รำได้ครับ แต่ผมขอขอคัดค้านเลยครับ
ค้างเรื่องอะไร
มงคลผมหายครับ
โอ้โห อยู่นี่ไอ้หาย ดูด้วยสิ
ครับ เอาขึ้นให้ผมหนะครับ
โอ้
แหมมึงก็เนาะไอ้จิ๊บหายเขาเอาทางนี้
เฮ้ย ตาย ตาย
ตายไปซะไอ้เหี้ย
มึงจะฆ่านักมวยกูเหรอเนี่ย
หายจะ
หัวมันเนี่ย มึงหัวไปทางนู้นเหรอ
หัวเหี้ยอะไรจะไปไหนก็ไม่ได้ไปนั่งดูเหี้ยอะไรอยู่เนี่ย
ไม่รู้นะ เกินเที่ยงคืนกูคิดสองแรงอ่ะ
กูกลับแต่พันหินน่ะ
นี่ครับนี่ครับเอาละครับ พี่เลี้ยงครับ เชิญถอดมงคลครับถอดมงคลครับ เชิญครับฝั่งคุณครับ
ไอ้ตาถอดมงคล
ถอดมงคลครับ เชิญครับขอเรียกครับ
พี่โพธิ์ทอง
พร้อมหรือยังครับ
สู้
เฮ้ย
สู้ๆค่ะน้องพี่
ตรวจก่อนฟันยางเอามาดียัง
ฟันยางมานะครับ ตรวจครับกรรมการตรวจนะครับ
ฟันยาง
ตรวจกระจับให้ด้วยนะครับกระจับอยู่ไหนเป็นไงบ้างครับกระจับเป็นไงบ้างครับ ใส่ครบไหมฮะ เพลินเลยไอ้เหี้ยกูให้ไปตรวจไม่ได้ไปคลึง
กูเล่นข้างนี้ข้างนี้ใหญ่พอหน่อย
อ๋อวัดจากกล้าม
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้
ดีใจตายเลยงี้
ใจเย็นใจเย็น
แต่ไอ้ทางนู้นเขาได้ยาวไง
ไปเอากางเกงกางเกงสีแดงมาให้กูใส่ไว้
แสดงว่าช่วง ช่วงมวยพอดี
ๆไอ้โน่มึงเอาที่พันกางเกงออกมาโชว์สินี่ยาวไอ้ที่ไม่ได้ใหญ่ยาว
อย่า ที่พันไว้กับกางเกงโอ้มานี่นะครับเชิญครับ
เออเออเออ พร้อมครับพร้อมครับ
พร้อมนะครับกระจับพร้อมนะฮะ หยุดลำสักแป๊บนี่
มึงก็ไม่เข็ดหลาบกันเนอะ
ไอ้เหี้ยนี่ไม่ตีไม่หยุดเลยพวกเนี้ยพร้อมยังครับ ห้ามนะครับผมกฎกติกา มวยฟังให้ดีนะครับฟังนะครับผม ห้ามกัดหู ห้ามต่อยตัวเข็มขัด มีเรื่องมีราวกันค่อยๆคุยกัน โอเคไหม เรามีเรื่องมาแต่ชาติปางไหนก็ช่าง เราต้องสามัคคีกันไว้อย่าทะเลาะกัน ไปแยกย้ายกลับบ้าน
เฮ้ยต่อย
ต่อต่อยครับ
ยังไม่ได้ต่อยเลยครับ
นี่นี่ดูดูดูเฮ้ยเฮ้ยมึงรู้ว่าเอาไอ้เหี้ยต่อยตัวเองแล้วใจเย็นใจเย็นพร้อมยังครับ
โปรแกรมสู้
เฮ้ยระฆังระฆัง
นี่ครับ
ตีให้หน่อยตีให้หน่อย
ได้ครับ
ตีให้หน่อยพร้อมแล้ว ตรงกลางครับ ตีสามแล้วครับ เฮ้ย ไอเวทีเดียว ยกที่หนึ่งเริ่มได้
โลแก้วสู้ๆ พี่เชียร์ดังๆนะ
ชูป้ายครับ
เชียร์ดังๆอ้าว
ชูป้ายก่อน ชูป้ายก่อน
ค่อยๆเดินครับ ค่อยๆเดินครับ เลยเลยเลย
กูว่าแล้ว
มวยไม่ได้ต่อยได้จิ๊บหายเอ้ย ให้เดินเลยเดินหลุดกันไปหมด